สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะจากช่อง Rose Travel นะคะ คลิปนี้เอ่อโรสก็จะมานี่เลยเจลล้างมือนะคะเอ่อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะคะ แต่ถ้าเราใช้แบบผิดวิธีนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายการระคายเคืองนะคะ กับผิวหนังหรือว่า ร่างกายของเราได้นะคะ รถก็มีข้อควรระวังนะคะ และก็วิธีปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับการใช้เจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนาะ โรคต่างๆ ไวรัสต่างๆ ก็ระบาดเนาะเราก็ควรจะรู้ไว้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เจลล้างมือที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในปริมาณมากนะคะ สามารถติดไฟได้ หากทามือแล้วยังไม่แห้งนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเปลวไฟ โดยเฉพาะผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ ควรระวังเป็นพิเศษ ข้อที่สองก็คือ ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์เจลล้างมือกับเด็กทารก และบริเวณที่ผิวหนังบอบบาง เช่น รอบดวงตา และบริเวณที่มีผิวอักเสบ เป็นสิว มีบาดแผล หากสัมผัสแอลกอฮอล์บ่อยๆ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง และผิวหนังหยาบกระด้างได้ค่ะนั่นก็เป็นข้อควรระวังนะคะ และวิธีปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับการใช้เจลที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ รถก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยนะคะ จากช่อง Rose Travel